วิวาห์ล่ม โต้ง ทูพี เคลื่อนไหวแล้ว หลังมีข่าวลือรักสะดุด โซเชียลแห่ทัก ตามง้อหรือบอกลา ล่าสุดโต้ง ทูพี เคลื่อนไหวแล้ว หลังมีข่าวลือรักสะดุดกับนางเอกดัง หลายคนยังคงจับตากับสถานะความสัมพันธ์ของหนุ่มโต้ง ทูพี กับสาวปราง กัญญ์ณรัณ หลังมีกระแสข่าวลือรักร้าวออกมาถาโถม แต่ทั้งคู่ยังไม่ได้ออกมาพูดใดๆเกี่ยวกับเรื่องนี้ ล่าสุดโต้งออกมาเคลื่อนไหว โพสต์ข้อความลงสตอรี่พร้อมลบไปอย่างรวดเร็ว กับข้อความที่แปลเป็นไทยว่าอยู่คนเดียวดีกว่าอยู่กับคนที่ไม่เห็นคุณค่าความเสียสละของคุณ แต่ล่าสุดก็รีบออกมาลบไปทันควัน หลังจากนั้นก็ได้โพสต์รูปคู่แฟนสาว ปาง กัญญ์ณรัณ ลงสตอรี่ IG พร้อมกับข้อความซึ่งมีความหมายว่า ฉันรู้สึกขอบคุณทุกๆช่วงเวลาที่มีคุณในชีวิต และจะเป็นแบบนั้นเสมอ ซึ่งหลายคนที่บอกว่าเห็นแล้วชื่นใจที่หนุ่มโต้งโพสต์ถึงสาวปรางดูเหมือนเป็นการง้อ แต่อีกมุมหลายคนก็มองว่าคล้ายกับประโยคบอกลา ส่วนทางด้านของปรางก็ได้ออกมาโพสต์ภาพสดใส พร้อมกับติดแท็กว่าสุดท้ายแล้วจริงๆ ซึ่งไม่รู้ว่าเป็นการลงรูปไปเที่ยวเป็นเซตสุดท้ายแล้ว หรือว่าจะเกี่ยวกับเรื่องความรักที่หลายคนกำลังจับตาดูอยู่ตอนนี้ ซึ่งทุกคนเอาใจช่วยมากๆ ไม่อยากให้คู่นี้เลิกกันเลย ทางทีมงานก็เช่นเดียวกันนะคะ